ใช่ไหม
ค่ะ
ขอโทษเถิดแม่นางร้องเพลงเพราะและอีกอย่างหนึ่งนะ ไม่นึกเลยว่าจะเดินมาเจอคนสวยแบบนี้ ชื่ออะไรอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
แอคทำไมเนี่ย
ในคำชม
อ้าวหายถ่ายรูปให้กูยืนร้องไห้ไง วายนี่นี่แล้วให้ซะไม่กล้าแกะเลยทีนี้
ฉันน่ะมีชื่อบุษบา น้อง บุษบงแต่ว่าขอโทษทีเถอะ คุณทั้งสี่คนเนี่ยนะฉลอยว่าคงจะอ่านหนังสือกันไม่ออกเพราะป้ายหน้าบ้านนี่เขาก็เขียนเอาไว้อยู่แล้ว
ใช่
ว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ผมอ่านมาแล้วครับ
ญาติ
อ่านว่าอะไร
ให้เข้ามาทำทายาท
เฮ้ย
เฮ้ย ให้เข้ามารับอนุญาต
ไม่รู้
บังเอิญเนี่ย ฉันจะไปไหนมาไหนไม่จำเป็นต้องอ่านป้ายหรือต้องขออนุญาตใครฉันเข้าได้ทุกที่นี่ลพบุรีฉันไปมาหมดแล้วไม่เคยมีใครห้ามฉัน
อ๋อก็ใช่นะสิไปมาทุกจังหวัดแล้วนี่
ทำไมล่ะเธอถ้า
นี่ตายแล้ว ดูสิเนี่ยจะจับได้ยังไงอะอยากแย่อะ นี่
สะบัดสะโบก
เป็นใครเนี่ยฮะ
นี่ ถ้ารู้จักฉันเธอต้องหนาวนี่จะขอแนะนำตัวให้รู้จัก ฉัน ราชบุตรเพทายน้องชายไพฑูรย์เจ้าของแผ่นดินที่เธอยืนอยู่
ช่วยแผ่นดิน
เป็นเจ้าเหรอ
เป็นเจ้า
อ้าว
นั่งลงสิ
สัมมาคารวะเรามีไหมแต่คนนั่งก่อนแล้วเนี่ย
เป็นอะไร
บอกให้นั่งลงไง
เราจะนั่งทำไมเล่า
ก็เขาเป็นเจ้านั่น
โอ
เขาเป็นเจ้าแล้วยังไงมาทำแบบนี้ได้หรือไงล่ะ
้
พระองค์ท่านไปค่ะ
นี่เธอเคารพฉันหรือเปล่า ฮะ
หม่อมฉันถวายสองโคมเลยก็ได้
โคมเดียวก็สว่างแย่แล้ว
หม่อมฉันขอทำความเคารพที่พระองค์ท่านเป็นเจ้า
อืม
แต่หม่อมฉันไม่เคารพในกิริยามารยาทของพระองค์ท่านออกไปจากบ้านของฉันเดี๋ยวนี้
อุ้ยผักผัก
มาแตะเนื้อต้องตัวองค์ราชบุตรได้เช่นไร
และตัวนี้ด้วย
วันนี้ ไม่ใช่เมีย นะ
ทำไม
เออ
ออกไป
เฮ้ย
ทำไมเหรอ
ฉันลิเกฉันเล่นลิเกทั้งตัวเต็มที่
อย่า
เฮ้ย
เป็นอะไรแล้วจะทำไม
เฮ้ยผลักให้โดนอกสิให้โดนอกสิเออผลักมาผลักมาเลย
ได้เหรอ
เออแหมผลักมาแหม
เอา
เฮ้ย
โดดใส่
เล่นดิเล่นให้เหมือนเดิมดิ
ทำไมอ่ะ
ลิเกเล่นเล่นกับเมีย
น้องน้องน้อง
เล่นกับเมียยังเล่นได้เลยกับคน
อันนั้นอันนี้น้องเฮ้ยกูเล่นกูไม่กล้า
เราจะไปสนใจอะไรมองหน้ามันไม่ใช่ญาติเรา เราเล่นไปเถอะหน้ามัน
แต่นี่นางลงเดียวกันถ้าลงอื่นกูกล้า
อะไรนางลงเดียวกัน
ไอ้เนี่ย
โอ้โหขนาดยายจุ้งพี่ยังจับ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
กล้าไปเลยกลับไปเลย
นิสัย
นี่
ฟาบาทฟาบาทเอ้ย
ไม่ดีเดี๋ยว
ผลักอก
เอ้ยห้าม
เดี๋ยว
เออ
ฉันนี่เธอ
ก่อนห้ามก่อน
กลับไปเลย
พูดจา
ใจเย็นใจเย็นฟาบาทมา
ใจเย็นก่อนสิ
แหม
นี่ก่อน จะไปจีบเขาไปทะเลาะเขาจะแล้วกันไงล่ะ
อะไรเล่า
จีบผู้หญิงไม่เป็น
ใจเย็นๆก่อน
ใจเย็นก่อน
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวน้องเนี่ยจะจัดการให้
ไปพวกนั้น จีบให้มาดู
น้องจัดการให้นะ
ไป ถึงเวลาแล้ว
ยืนลอยตรงนี้
ลุงพล
ไปจัดการเลย
ลุงพลไปเคลียร์กับป้าแตนไป
เฮ้ย
จะได้เรื่องไหม
ไปเลย
ไม่ใช่
ลุงพลรัก บนละ
เดี๋ยวจะจะด่าให้จำทางกลับบ้านไม่ได้เลย
ไล่ไปเลยนะ
เออ
นี่
เอาสิ คุณ
ฮะ
ทำไมคุณถึงทำแบบนี้
แรงๆค่ะ
กิริยามารยาทมันไม่ดีเลย
ไม่
แรงอีกค่ะเออ
ที่นี่คือบ้านของฉัน
ไม่ไม่เออเดี๋ยวดิ
ได้อีกสุดๆเอาอีก
ต้องได้รับอนุญาต ก่อนที่จะเข้ามาได้ แล้วคุณทำแบบนี้ มันไม่เหมาะสมเลยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
มันนี่
กลับ
บุษบง
กลับกลับ
อะไรเล่า
ทำไมอ่ะ
กูไอ้คนเนี้ยบ้า
เฮ้
ไอ้เนี่ย
เขาว่าที่ไหนมันเป็นสไตล์การพูดของ
เลยไม่ได้เหรอ
มันพูดช้าไป
เขา
กลัวได้ยังไงเล่า
เขาว่าแบบเนิบๆด่าแบบเนิบๆไม่ทันผู้หญิงเลยนี่ไป
ทำไงดีให้ผู้หญิงอายอ่ะ
จัดการ นี่เดี๋ยวให้ตัวนี้
เออ
ผู้หญิงเนี่ย เขาด่าประจาน
เออเราต้องทำไง
เอาจูบประนามไงพี่
เอาดิ
และผมซะด้วย
อุ๊ยเคลียร์เคลียร์อยู่
มันทำอะไรของมันวะ
มึงเป็นอะไรอ่ะ
เช็ดมือรอ
วันเกิดตบให้ดังนะอยากฟัง
เออ ไปไหนอ่ะแม่ไปเข้าห้องน้ำเหรอ
เฮ้ย
อยู่กับเขาทำไมเนี่ย
กูเป็นห่วงสุขภาพแม่
เอาน้องเบลรับรางวัลด้านนี้ก่อนเดี๋ยวก็จะอานี่
ใครครับ
โอ้โห
ใครก็ไม่รู้
ใครครับใครครับ
ตายแล้วไอ้เบล
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ใครอะ
ขอบคุณนะครับ
แม่แม่ขอบคุณ
อ๋อโอ้โหนี่
แม่ครับ
เขาเป็นใครใหญ่เขาต้องหยุดเล่นแล้วให้รับรางวัลเขาเนี่ย นี่เขาลูกนายกปะเนี่ย โอ้โห
โผล่หน้ามาหน่อยโผล่หน้ามาหน่อยอยากเห็นหน้าใคร
ไปรับเลย
โอ
แน่
้
เร็วๆลิเกเขาช้า
เอาไม่ใช่ โอ้ต้องเอาเงินขึ้นหิ้งเลยนะเนี่ย
ตัวอะไรวะหัวทองขนาดนี้
โอ้โห ตายแล้ว
ไม่ และจูบด้วยเอี้ยไม่ใช่เงินเขาเลย
นี่ไงเงินเขาเขียนอยู่นะ
ขอบคุณครับ
รักพี่ว่ะ
ขอขอบคุณวงดนตรีผิดพลาดด้วย
รักพี่จังเลยวันนั้นเห็นต่อยกันข้างพ่อแก่อยู่
เขาหยอกกัน
อ๋อเขาเล่นกันเหรอ
เออมันเล่นกัน
กูก็ห้ามไม่ทันกำลังค้ำคออยู่
เขาซ้อมกันอยู่
มันเล่นลิเกกัน
เอาเขาซ้อมมวยกันกูไม่รู้
เออมันซ้อมฉากแอคชั่น
นี่ไงของน้องเนี่ย
อะไร
นี่ไง น้องชายมึงให้
นี่ ไม่ใช่ลูกใช่ผัวมึงนะมาจับมั่วซั่วได้
ไอเบล
ทำไม
ทำให้เขาอายให้หน่อย
แล้วใครให้มาเก้าบาทเนี่ย
วงดนตรีผิดพลาด
อ๋อ
โอ้โห
เขารักไง
เขาบอกจะได้ก้าวหน้า
ก้าวหน้าเออ
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหไอ้
กูให้เกียรตินางเอกเลย
โหมันเล่นทีเผลอที่หัว
ไปที่ไปที่
ไม่สวยเลย
สู้
มึง แม่งตกไม่เกรงใจเค้กเลย
ไปสู้มันอย่าไปยอม
ทำไมอ่ะ
มาข้ามมาใกล้ๆวันเกิดด้วย
เอาไปที่มึงเข้าไปดิ
จับนี่จับหน่อยจะเป็นเป็นป้อง
ชะงักชะงัก
จะตบก็ตบกูเก่งรอ
แฟนคลับมึงเยอะวันเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกเขาชอบ
แรงแรง เขาชอบเหรอเออ
อืม
การแสดงนะคะการแสดง
เขาชอบ
เมื่อกี้ได้ยินไหมคะ
จำงานแต่ง
ไม่ได้ยินเลยอะเบล
ไอเบลบอกไม่ได้ยินด้วย
อะไรนะ
ไม่ได้ยิน
มึงก็เรียกเขาขึ้นมาเล่นเองเด็ก น่าจะมีเลือด ถ้าตบฉันอีกนะ
ทำไม
มึงจะถอยทำไมเรามึงเข้าไปดิเออ
กูเตะจริงๆเลย
เดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวเชื่อ
นี่
รอ
ถ้า
สู้เขา
ทำไม
ถ้าตบฉันอีกฉันจะจูบเธอ
เอา
เอาดิ เอาสิ
เอาแต่ไอ้เบลสู้เขาดิ
เอาสิ
สู้ดิวะ
สู้สิมึงอย่าไปยอมดิ
ได้ยินไหมคะ
เฮ้ย
ไม่ได้ยินอีกแล้ว
วันนี้เล่นลิเกทำไมน้ำตาไหลวะ
สู้เขาน้อง
โอ๊ย
ไม่เอาแล้วไม่สู้แล้วร้องแล้ว
แสดงมันเป็นการแสดง เป็นการแสดงเราต้องอดทนต้องอด
และทะเลาะกับผัวมาด้วย ผัวไม่กลับบ้านมาเวียนอาทิตย์แล้ว
เออไปไหนเราเล่นลิเก
ลิเกนักรำ
เราว่าห่างจมูกเงย
โอ้เป็นแนวเลย
กับมือ ผู้
โอ้ย
ชม จะถือ
ร้องยังไงให้หูแดงข้างเดียว
ข้างใน
ข้างซ้ายแหละข้างซ้าย
มาลองเยี่ยนักวิจารณ์จังเลย โอ้ย มาลองกันดู
อย่าถอยที่เข้าไปดิเออ
ก็ได้ จะเลือกข้างในเหล่านั้น เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวฉันจะต่อย
จะจูบให้หอย
เอ้ย
จูบอะไรล่ะ
ตบ
จูบอะไรคะเนี่ย
ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย
ระแวงอะไร
ลงตบดิ
เอาใหม่
เออ เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวฉันจะทีบ
จะจูบให้ขมิบ
เอ๊ะ
อะไร
เอาดีๆสิ
กูว่าเอาดีแล้วเนี่ย
ร้องดีๆพวกมึงนี่พูดกำกวม
เอายังไงกันนะ
อันเมื่อกี้ไม่รู้ไม่รู้ อ่ะหมายถึงร้องดีๆร้องดีๆตบเออ
ลองดี ลองดีๆไง
เออแล้วดีด้วย
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวตีด้วยแบต
จะจูบให้แตะ
เอ๊ะ
เอ้ยอย่าไปตามมันเลย
มึงเหมือนมึงแก้แค้นว่ะ
คุณไปถีบเขานี่ผัวยังไม่เคยถีบขนาดนี้เลยเนี่ย
ครับ
โอ้โห
อ๋อได้รางวัลด้วยกันขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรอะเบล
ขอได้ปะอะไรอุ้ย อันนี้ขอได้ไหมเนี่ย
โอ้โหกินยากจังแม่คือ
มันแกะถุงก่อน
แกถูกไหมดิ
อุ้ยของชอบเลยอ่ะ
อะไรนะ
ของชอบเลย
โอ้สองอันเลยเหรอ
ใช่พี่เนี่ย
ฟังฟัง แบ่งกูอัน
โอ้โห
ป้าป้าเก็บแรงไว้ตดเถอะ เอาดีๆ
เออเอา
เดี๋ยวพี่จะจูบ
โหยังไม่
เดี๋ยวฉันจะตบ
จะจูบให้หลบไม่ทันบัดซบ
ทำไมเขาอายให้หน้าเขาแดง โอ้โห โอ้ยเป็นไง ว้าว
ตายแล้ว
ดีนะไอ้แก้วยังมาไม่ถึง
ตายแล้ว นี่
เป็นไรมึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรยืนตรงๆสิ
ช่วงนี้บอบบางมากเลยทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันบอกไม่ได้
เป็นไรบอกบาง
ไปคุยกับกูไป
คุยอะไร
เออรถพี่จอดอยู่หน้าเมนไปกับพี่
เมียล่ะ เฮ้ยทำไมไม่ตัวตรงๆวะ
ฮะ ยังไม่มายังไม่มา
เมียยังไม่มาเหรอ
เออมันพาลูกไปเต้นยังไม่มา
เออเออ
โชคดีนะ
เออ
มึงเดินตัวงอทำไมอ่ะ
เห็นเปล่าเห็นตัวอย่างไหมเนี่ย
อ๋อ
ไม่กลัวผิดพลาดขึ้นมา
มา น้ำเพชรฝากด้วย ลงมา
ระวั
โอ้โห
ง
แหมแหมแหม
เออไปไปนั่งที่ไปนั่งที่ไปไปไปลิเกได้ไม่รู้เรื่อง
เขาอยู่ที่ไหนเล่า
ไล่ใครวะเฮ้ย
ไล่น้องเพชรเลย
มายืนเก่ง กูเล่นลิเกกูเก่ง
เอาเขาก็มาดูไง
ระวัง
ทำไมมันหวานมากวะ
จมูกกับมือผู้ชมจะถือข้างใน
โอ้โห มันหวาน
อย่างงั้น มาลองกันดูก็ได้ จะเลือกข้างไหน เราด้าน
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวฉัน
ใครอะใครไออะ
เฮ้ย จะไอก็ไอจะอ้วกก็ไปอ้วกข้างหลังไป เออ ไม่ได้ไม่ได้เล่นลิเกไม่มีความสุขแล้วชีวิต
ไอ้ห่าเล่นกับเมียกูไม่เห็นคึกขนาดนี้เลยมึง
เราคนดีอ่ะ
เออ ลิเกมันต้องจริงจังการแสดง
อ่าจริงจัง
เดี๋ยวพี่ จะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะตบ
อุ้ย
เบาไปเบาไป เบาไป
ข้างหน้าได้ยินไหมอ่ะ ได้ยินไหมคะ ไม่ได้ยินเหรอ
จะจูบ ให้หลบไม่ทัน
และแล้วเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อย่ายอมมาบ้าน
เอาเฮ้ย
เอาเอาเอา
เอาแล้วหลับหูหลับตาเลย
เฮ้ย
มึงไปมึงไม่ยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย
ขอแล้วขอร้องกูขอสักหน่อยเถอะ
โอ้โห อดอยากอะไรขนาดนั้นพี่เจ
อะไร
กูไม่เคยเจอผัวกูเลย
นี่ตุนตะป๊อกว่าไปหาตะป๊อกก่อนไปเร็ว
ไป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 
ไปเลยลูกไปเลย
เอาแต่คนนั้นขึ้นเตียงช้า
มึงจะพูดอะไรถึงพ่อกูเกรงใจลูกเขาหน่อย ฝ่าบาทเดี๋ยวคนนี้ผมชัดจัดการเองไอ้นี่ยืนเจียมเจียมเลยเป็นไรเดี๋ยววันนี้
ยกให้ ฮะ
ทำไมเห็นเขาทำอย่างนี้อยากมากไง เห็นยืนกัดฟันกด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  เดี๋ยวผมฉันจัดการเอง
เออไป
แม่นางจ้ะ
จ๋า
เอ่อถ้าวันนี้พี่ล่วงเกินอะไรไปพี่ต้องขอประทานอภัย
ไม่ต้อง
พ่อ พ่อ
เออไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องขอโทษหนูหรอกขอโทษพ่อพี่ก่อน
เดี๋ยวเขาจะหาว่าล่วงเกินแม่บุญธรรมไง
ไม่เป็นไรหรอกพ่อลูกด้วยกันได้
ได้นะจ๊ะ
อยู่ด้วยกันไง
เอออยู่ด้วยกันได้ <coughs> เออแม่นางจ๊ะแม่นางชื่ออะไรจ๊ะ
หนูละคะ
ใช่ครับ
ยังไม่ทันนึกเลยค่ะพี่ ชื่อกระเด็นตรงไอ้เบลทีเมื่อกี้
ชื่อกระเด็นไปแล้วไม่เป็นไรจ้ะพี่อยากจะร้องเพลงคู่สักหนึ่งผลงานเพลงจะได้ไหมจ๊ะ
โอ้ยอยากจะร้องเพลงนี่จะต้องได้ร้องเพลงเหรอคะเนี่ย
ใช่จ้ะ
อุ้ยได้ค่ะพี่ค่ะ ได้ค่ะ
ได้นะจ๊ะ
ตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นจริงๆแสดงว่าอยากเต็มที่แล้ว ไม่เจอนานแล้ว
มันเป็น
หอมหน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อย จะได้ไหม
โคตรหวานเลย
อย่าเพิ่งคิดเนียมอายไปเลยน้องเอ๋ยหอมหน่อย หอมเบาๆไม่ให้แก้มเจ้า เป็นรอยขอหอมแค่เพียงค่อยๆ
รับรองว่าหอยไม่ดัง
หอมพออีแวน มึงบ้าเนี่ยให้กูหอมอะไรล่ะ
ก็อย่างที่กูร้องมึงยังสงสัยอีกเหรอ
หอมงี้ไม่ได้นะ
หนูชื่อหอยครับพี่
อ๋อชื่อหอย
ชื่อหอยนึกออกแล้วหนูนึกออกแล้วหนูชื่อหอย
น้องหอยไปกับพี่ ชื่อหอยใช่ไหมจ๊ะไปจ้ะน้องหอยไปกับพี่ไปจ้ะ
ครับพี่ ไม่